เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องจูเนียร์ น้องชายของนุกธนดล นุกได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก อวยพรวันเกิดน้องชายว่า เฮดบีดีนะน้องชายพี่ วันเกิดปีนี้อายุเพิ่มขึ้นอีกปีแล้ว มีความสุขมากๆในทุกๆเรื่อง คิดอะไรหวังอะไร ไว้จงตั้งใจและพี่ขอให้สำเร็จนะ วันเกิดบักหลาอีกอย่างที่อ้ายจะขอคือ ขอให้เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่แบบนี้ แบบที่ทำทุกๆวันนี้แหละ โอเคแล้ว และอยากจะให้ทำต่อไป เพราะวันเกิดเราคือวันที่แม่เจ็บ บักหลาจำไว้เด้อ จงตั้งใจเรียนและค้นหาค้นคว้าในสิ่งที่ตัวเองชอบ และตั้งใจลงมือทำให้จนมันสำเร็จ จะทำอะไรคิดให้มากๆ คิดให้เยอะๆ อันนี้อ้ายจะบอกตลอด เพราะนอกจากพ่อกับแม่กับบักหลานี่แหละที่อ้ายห่วงที่สุด ตอนนี้อ้ายหาไว้ให้และปูทางเดินที่สวยงามให้หมดแล้ว เหลือแต่บักหลาลงมือทำและสานต่อในสิ่งที่ชอบให้สำเร็จ แฮชแท็ก ลูกผู้ชายเขาไม่พูดมาก ไม่ขี้คุย แฮชแท็ก ต้องลงมือทำให้สำเร็จ นี่คือวิถีของลูกผู้ชาย ฟังแล้วก็รู้เลยนะคะว่าเป็นคำอวยพรที่อ่านแล้วรู้สึกว่าความรักของพี่ชายคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทำเพื่อพ่อแม่และน้องได้เสมอ ส่วนปายเองนั้นก็ได้โพสต์อวยพรน้องจูเนียร์ที่หน้า เฟซบุ๊ก เช่นกันว่า สุขสันต์วันเกิดน้องจูเนียร์ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดี สู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้เสมอ ยังไงทางเราขอร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องจูเนียร์มีความสุขมากๆนะคะ